เชิญคุณประเสริฐศรีจอกกระจาย ประธานชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านพันกวีศรีอ่อน นายกเทศมนตรีตำบลปราณบุรี ดิฉันในฐานะประธานชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรี รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการออกกำลังกาย ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นและนาฏศิลป์ไทยในวันนี้ จากสภาพสังคมในปัจจุบันกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัว ผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคทางร่างกายและจิตใจมากขึ้น เนื่องจากสภาพร่างกายตามธรรมชาติ และการเอาใจใส่จากคนรอบข้าง ในปัจจุบัน นาฏศิลป์ไทยไม่ใช่เป็นเพียงสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยเท่านั้น แต่นาฏศิลป์ไทยยังถูกประยุกต์ท่าทางจังหวะดนตรีและการหายใจ ให้เป็นการออกกำลังกายได้ในทุกกลุ่มอายุ เพื่อสร้างเสริมสมรรถภาพทางร่างกาย พัฒนาระบบการหายใจและส่งเสริมสุขภาพจิต ชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรี จึงได้ทำโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นและนาฏศิลป์ไทย โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้สมาชิกชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรีและผู้สูงอายุมีความเข้าใจในการดูแลตนเอง เพื่อลดภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรค สอง เพื่อให้สมาชิกชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรีและผู้สูงอายุเกิดการรวมกลุ่ม สร้างความเข้มแข็งในการดูแลตนเอง สาม เพื่อให้สมาชิกชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรีและผู้สูงอายุ มีโอกาสแสดงศักยภาพของตนเอง ผ่านภูมิปัญญาท้องถิ่นและนาฏศิลป์ไทย กลุ่มเป้าหมายในการอบรม ประกอบด้วยสมาชิกชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรี ผู้สูงอายุและผู้เกี่ยวข้องรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณปราณบุรี โครงการนี้ ดำเนินการได้บรรลุวัตถุประสงค์ อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องขอขอบคุณ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และท่านวิทยากรดังนี้ หนึ่ง นายทศพลนุ่มทอง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ รพสตบ้านโลงสูบ สอง นางสาวณัฐชัยเกาะเกต ผู้นำฝึกออกกำลังกายด้วยท่ารำไทย สาม คุณกิตินีเรืองรุ่ง กรรมการฝ่ายการแสดงของชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรี ผู้ฝึกสอนรำไทย ชุดฟ้อนอวยพร สี่ ประธานมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี ที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดโครงการ บัดนี้ ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวเปิด โครงการส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นและนาฏศิลป์ไทย ประจำปีคศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเรียนเชิญค่ะ
ประธานชมรมนาฏศิลป์ เมืองปราณบุรี แล้วก็ ชมรมนาฏศิลป์ของ หัวหินที่มาร่วมงานวันนี้ รวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และก็สมาชิกของชมรมนาฏศิลป์ทุกคน วันนี้ดิฉันรู้สึกยินดีแล้วก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดโครงการออกกำลังกายด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น และนาฏศิลป์ไทย อยากจะขอย้อน พูดถึงชมรมนาฏศิลป์ ของเมืองปราณบุรีสักนิดหนึ่งนะคะว่าร่วมเกือบเกือบเกือบสิบปีนะคะที่ก่อตั้งชมรมมา ชมรมนาฏศิลป์ของเมืองปราณบุรีก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีกับชมรมนาฏศิลป์ของหัวหินนะคะวันนี้ก็มานั่งอยู่ด้วยนะคะ ก็นอกจากที่ว่าจะทำงานในเรื่องของ ช่วยเหลือสังคมเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เราจะเห็นว่าชมรมนาฏศิลป์ของเราเนี่ยนะคะเข้าไปช่วย ไม่ว่าจะ งานที่เกิดขึ้นใน อำเภอปายของเราหรือว่าในอำเภอหัวหินเข้าไปช่วยนะคะชุดรำของเรานี่ก็เป็นที่ประจักษ์นะเป็นที่ เป็นที่กล่าวขานเหมือนกันนะคะว่าชมรมของเรามีความเข้มแข็ง แล้วก็ เอ่อ เอ่อทำงานให้กับสังคมนะคะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสมาชิกของชมรมเนี่ยนะคะก็มีหลาย นะคะหลายอายุวัยนะคะที่มาอยู่ร่วมกันนะคะเอ่อนะคะแล้วดูสดใส นะคะเดาอายุกันไม่ออกนะคะถ้าเรามองไปเนี่ยนะคะ เราเดาอายุไม่ออกบางคน มีเลข เลขใกล้เลขแปดก็มีนะไม่น่าเชื่อนะคะว่า เอ่อนาฏศิลป์ของไทยเนี่ยทำให้คนเนี่ยนะคะมี สุขภาพ สุขภาพจิตสุขภาพกาย นะคะที่ทำให้เราอ่อนกว่าวัย นะคะมีโรคอะไรอยู่ก็หยุดหยุดไปก่อนเพราะว่าเรามารำกันก่อน บางคนก็ลืมนึกไปเลยนะคะโรคเอ่ออะไรอะ โรคประจำตัวอะไรที่ทุกคนพอถึงวัยหนึ่งต้องเป็นกันน่ะนะคะก็คือ อะไรอะเบาหวานไขมันอะไรเอาหยุดไว้ก่อนนะคะพอเรารำออกมาเนี่ยสวยทุกคนเลยนะคะ ฉะนั้นเทศบาลเราตระหนัก ตระหนักว่าอย่างนี้แหละนะคะ ในเรื่องของ เป็นโครงการของถ้าถ้าเป็นกองทุนหลักประกันสุขภาพ ชื่อก็บอกชัดเจนเลยว่า ถ้าเราจะใช้งบประมาณในส่วนของกองทุนหลักประกันสุขภาพของเทศบาลปราณบุรีเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปใช้ในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับสุขภาพได้ นะคะฉะนั้นก็คุยกันนะคะชมรมก็เล็งเห็นว่าดูสิดูพวกเราสิอ่อนกว่าวัยเลย นะคะนาฏศิลป์ของเราเนี่ยอ่อนกว่าวัยเลยนะคะร้องรำทำเพลงนะคะมีสุขภาพจิตที่ดีนอกจากนี้ก็ยังไปออกงานช่วยเหลือสังคมได้อีกไม่ว่าจะที่เขาร้องขอนะถ้าไม่ร้องขอก็ไม่กล้า อยากไปอีกนะคะไม่ใช่ไม่อยากแต่ว่า ไม่บอกอ่ะ ได้เราได้ยินบ่อยๆนะคะนะคะว่าเออ ไม่บอกถ้าบอกเราก็จะไปช่วยรำนะคะเราไม่ใช่ช่วยรำเราจะไปรำนะคะซึ่งก่อนรำเนี่ยก็ต้องไปซ้อม ที่เราเห็นสดสวยมานี่ก็คือไม่ไม่ใช่ง่ายนะคะต้องมีการซ้อมก่อนนะคะฉะนั้นมันก็ทำให้ สมองอีก ไม่เป็นอัลไซเมอร์แน่นอนนะคะต้องต้องฟังเอ้ยต้องจำทั้งเพลงท่ารำต้องมีจังหวะจะโคนนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยบอกว่าเราสามารถ ในเมื่อเรามันเกี่ยวข้องกับสุขภาพเราสามารถใช้งบประมาณของกองทุนหลักประกันสุขภาพของเทศบาลปราณบุรีของเราได้ซึ่งกองทุนของเราเนี่ยนะปีหนึ่ง นะคะก็ประมาณ ร่วมๆหนึ่งล้านบาท ฉะนั้นทุกภาคส่วนเลยถ้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยสามารถแต่ต้องไม่ใช่คนใดคนหนึ่ มาขอใช้งบประมาณ เราต้องรวมกลุ่ม หรือเป็นชมรม หรือเป็น หรือเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยถึงจะมาใช้ มาใช้ มาใช้งบประมาณตรงนี้ได้ ฉะนั้นตรงนี้ก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ให้พวกเราได้รับทราบว่า การจะใช้ งบประมาณนี้เนี่ย ก็สามารถใช้ได้ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ ฉะนั้นกองทุนหลักประกันสุขภาพเนี่ยไม่ได้เป็นกองทุนที่รักษาสุขภาพนะ <laughs> ไม่ใช่ ส่งเสริมค่ะ ส่งเสริมให้เราเข้าโรงพยาบาลช้าลง นะคะ อย่างนั้นแหละนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คุณทศพลนุ่มทอง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการของรพสต บ้านลงสูงนะคะ แล้วก็คุณ รัฐไทย เกาะเกตนะคะ ที่มา ช่วยกันให้ความรู้กับสมาชิกของชมรมนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะก็คือมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ใช้ในการทำโครงการในวันนี้นะคะ และนอกจากนี้ที่ลืมไม่ได้เลยนะคะก็คือชมรมนาฏศิลป์ของ อำเภอหัวหิน ซึ่งคล้ายๆว่าสองชมรมนี้จะเป็นชมรมพี่ชมรมน้องกันเลยนะคะ อพอเรามีงานชมรมหัวหินก็มาช่วย พอเราพอพอชมรมหัวหินมีมีงานเราก็ไปช่วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ และที่สำคัญ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ก็มี ท่านสจทั้งสองท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส สจสมรักผาสุขนะคะ แล้วก็ท่านสจหนึ่งนะคะ ก็มามาร่วมให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ บัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการส่งเสริมการออกกำลังกาย ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นและนาฏศิลป์ไทย ของชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรีณ บัดนี้ค่ะ
ค่ะขอขอบคุณนะคะท่านนายกจันดีศรีอ่อนนะคะนายกเทศมนตรีตำบลปราณบุ